เธอคือเทวดา เทวดา
หมอกบต้องกราบขอโทษทุกท่านเลยนะครับ หมอกบรู้สึกเสียใจมาก ไม่คิดว่าคำทำนายของหมอกบจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ครับ
อยากจะกราบมากใช่ไหมกราบตรงนี้กราบตรงเท้านี่
ได้ครับแม่
ล้อเล่นนะใครจะไปดุร้ายขนาดนั้นเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันหรือช่วยผูกดวงคนในร้านเนี่ยให้คนในร้านเข้ามาร้านโอ้ยเยอะๆขึ้นได้ไหม
เฮ้ยแค่นี้ก็เต็มไรไฟ
อ่ะก็โอ้อยากได้เพิ่มขึ้นอีกอ่ะเพราะโอ้บริการดีแถมมีของฟรีให้กินอีกต่างหาก
ไม่เป็นไรหมอกบคราวนี้ถือว่าพวกเราให้อภัยแต่คราวหน้าคราวหลังอย่าเที่ยวได้ดูดวงชาวบ้านเขาเดือดร้อนอีกแล้วกัน
ครับ หมอกบมัวแต่ดูดวงให้กับคนอื่นเลยลืมดูดวงของตัวเองไปนะครับว่าปากเนี่ยจะพาเคราะห์เข้ามาหา
คนเราไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่รู้ก็ได้จริงไหมสาธุ
ครับต่อไปจะระวังให้มากกว่านี้ครับ <laughs> แต่คุณพลอยใสครับดูท่าทางช่วงนี้มีน้ำมีนวลมากเลยนะครับดูท่าทางปุตตะจะ
โอเค
ขอโทษครับ
เฮ้ยทุกคนฉันถูกหวยฉันถูกหวยโอ้โหดีใจอย่างนี้รางวัลที่หนึ่งแง่ๆเลยแต่
เปล่าเลขท้าย2ตัว2คู่ โอ้โหทำไมอ่ะเฮ้ยนี่จะว่าก็ว่าไปนะไอ้หมอกบเป้าตรงเนี่ย
ตรงเป้า
เออนั่นแหละตรงเป้าอ่ะแม่นเหมือนกันนะ
กวงรู้ละทำไมเจ้าถึงถูกหวยน้อยแสดงมันทะเลาะไอ้เพชรน้อยไปหน่อยนึง
นี่วันหลังเนี่ยนะเอาให้เลือดตกยางออกเรื่อยถูกรางวัลที่หนึ่งไง
อันนี้เพชรเห็นควรด้วยว่าอย่างนี้ดีกว่านะรางวัลเนี่ยเราแบ่งกัน เพราะว่าน้องเพชรเนี่ยชวนน้องจอร์จทะเลาะไงจ๊ะดังนั้นเอามาหนึ่งคู่
เหรอ อย่างนี้มันน่าทะเลาะต่อดีกว่าไหม
เออมาพูดอย่างนั้นเลยมานี่สิ
โอ้อะไร
พลอยสายพลอยสายเดี๋ยว ไม่คุณเดินอย่างนั้นนะระวังหน่อยสิ
ระวังจะตกหลุมรักนายเหรอ
ระวังจะลื่นล้มไปต่างหากแล้ว
วันนี้มาแปลกอ่ะไม่เล่นมุกด้วย
นี่คุณใครมันจะไปเล่นมุกทุกวันล่ะมันต้องจริงจังกันบ้างนี่แล้วต่อไปนี้นะผมจะดูแลคุณอย่างจริงจังแล้วด้วยรู้ไหมคะ
นี่ นายอย่ามาพูดอย่างนี้นะ ป่วยปะเนี่ย
นี่คุณเบาๆสิค่อยๆเดิน
สาธุก็บอกแล้วว่าเรื่องบางเรื่องไม่รู้จะดีกว่า ไม่มีคำพยากรณ์ใดจะรับรองได้ว่าเราจะสุขหรือทุกข์ตลอดไปเพราะทั้งหมดนั้น มันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ